ต่อไปหมองอื่น ที่นี่พอตัวยอดเข้าไปปุ๊บตัวนี้ก็คือ float switch float switch ก็คือลูกร้อย3 นิ้ว ตัวนี้คือลูกร้อย3 นิ้ว ตัวต้องรู้ด้วย float switch คืออะไร
ฟอร์ดมันมีสองตัวนะครับฟอร์ด หนึ่งฟอร์ดสอง
นี่ก็ ลูกร้อย3 นิ้ว ต้องเอามาต่อนี่ อันนี้ pressure switch pressure switch ก็คือ หน้า contact อันใดอันหนึ่งที่ออกมาสั่งให้ปั๊มสูงเห็นงาน ก็คือเมื่อกี้เขาแลนไปเอา magnetic เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเอา magnetic เข้ามาให้มัน อันนี้ผมไม่ได้เขียนหรอกเดี๋ยวมาก็เป็น magnetic มันอาจจะเป็นถ้าเป็น S tank ธรรมดา มันก็จะเป็นลูกร้อย ถ้าเป็นถังสูงพวกถังสูงเซียนอ่ะ มันก็จะเป็นลูกร้อยเอามาต่อเขานี่ลูกร้อยของถังสูงเอามาต่อนี่ถ้าเป็นแบบพวก ถังแชมเปญ กับ pressure switch เอามาต่อเขานี่ เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงตามหน้างาน อันนี้เป็น float switch float switch หัวสีแดงเขาไม่ได้ต่อ ก็ต้องแก้ไขตัวนี้ ตัวนี้มาใส่ แต่บางตัวบางอนาคตต่อไปมันต้องใส่ อันนี้ก็ float switch ก็คือลูกร้อย2 นิ้ว ลูกร้อย2 นิ้ว float switch อันนี้ก็ไม่ได้ใส่อันนี้ไม่ได้ใส่ไม่แค่นี้นี่ต้องใส่ แค่นี้แหละ เอาต่อสายก่อนแล้วก็มันจะมีพลิกแพลงอีกอันหนึ่ง พลิกแพลงตัวบาดาล ตัวบาดาลเพราะบาดาลเนี่ย มันเป็นระบบใหญ่เข้ามันใส่พ่วงกับ ตัวปั๊มบาดาลเพราะฉะนั้นเขาต้องรู้ว่าเขาจะต้อง control มันยังไงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องไปพ่วงกับ magnetic บาดาลเพื่อจะมาสั่งมัน ในกรณีมันสั่งกันสองจุดก็คือ ถังเขาต้องการน้ำเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ลูกร้อย2 นิ้วในการสั่ง เพราะถังเขาต้องการน้ำปึ้งแต่ว่าปั๊มเคมียังบ่จ่ายมา ปั๊มเขาก็เฮ็ดบ่ได้ ไม่จะมีปัญหาเรื่องของ ปั๊มเคมีที่ไม่เฮ็ดงาน โดยที่น้ำบ่มาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาไป พ่วงกับ magnetic ของปั๊มบาดาล เพราะปั๊มบาดาลต่อปุ๊บมันจ่ายน้ำมา แต่ถังเขาบ่ต้องการน้ำมันก็จะตัดให้บ่ให้เปิด two way บ่ให้เปิดปั๊มเคมี แต่ก็ถังเขาต้องการน้ำปึ้ง พร้อมกับน้ำบาดาลทันทีปุ๊บมันก็ครบวงจร มอเตอร์ไซค์เขาก็เปิดปั๊มเคมีก็เฮ็ดงานมันก็เลย สมมติ น้ำมันก็เลยเข้าถังได้ เรื่องต่อ นี่ ลูกร้อยถังเก่านี่ มาใส่
เป็นทีม
กินน้ำปลาไป
ม้วนม้วนไว้ แล้วก็เหลืออันนี้ไว้ต่ออันนี้ต่อไปเจอสวิตช์ก่อนแล้วก็ต่อ พ่วงระวัง ลูกร้อย2 นิ้วกับ ตัวมาจากปั๊มบาดาลเหลือไว้ก่อนแล้วก็ต่อที่ต่อ
เมื่อกี้ข่อยบอกพี่ได้อพี่ ตัว นี่บ่ตัวถึงกันว่าหันตัวใด
ข้างล่างมันได้ปุ่นบ่
เออ
ตกถึงกัน นี่
จิกจะจิกเบิ่งอะไรตัว
นี่ธรรมดา ไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อ
นี่ลูกร้อย2 นิ้วเนี่ยลูกร้อย2 นิ้วเนี่ยมันก็แล่นไปก่อน แล่นไปเข่ายังวะ แล่นไปเข่าตัว หน้า contact ของ หน้า contact ของปั๊มบาดาลทำแบบนี้เด้อทำอย่างนี้เด้อ
ครับ
MC บาดาล แล้วก็ไปปุ๊บ แล้วก็มาเข้าหน้า contact ลูกร้อย2 นิ้ว นี่
ลูกร้อยสองนิ้วคือสองตัวเลย
ลูกเนาะอันนี้คือ terminal มันเนี่ย
โอ้ครับ
terminal ที่มันเข้าจากเขาไง ตัวนี้มันจะอยู่ชุดเนี่ย อยู่ในถังเข้า
ร้อยสองนิ้วทางเอา
อยู่ใน ถัง S tank อันนี้เป็น ของเก่า
หนึ่งในติของลงสูบเขา
แมกเนติกบาดาล
ขั้นบ่มีบาดาล ขั้นบ่มีบาดาล ก็ต้องเป็นลูกลอย หรือลูกลอย ถัง ใต้ดิน
ก็คือไปเชื่อมลูกลอยทั้งพุ่น
ขั้นบ่มีแบบนี้ไง ตัวนี้ไง เขาต้องเอาตัวนี้
แนว โอ้บ่ได้
เพราะว่าลูกลอยเพราะลูกลอยของเขามีของเขาตกปึ้งเขาก็ตกตาม พอเขาตกพร้อมปุ๊บหนังมันแท็กมันก็
ก็คือตั้งลูกลอยให้ใกล้เขาที่สุด
มันก็ บอกแล้วแต่ ระดับน้ำให้ไม่ได้คือกันตัวนี้มันก็ต่อให้งาน แต่ถังน้ำเขาเต็มอยู่ มันก็บ่เปิดว่าวตัวนี้ให้
ก็คือน้ำก็สิบ่เข้าเฮาก็สิ
น้ำจะบ่เข้าเฮาท่านตัวนี้เปิดน้ำแล้วน้ำแลนมาแล้ว เฮาต้องการน้ำให้มันแลนมาน้ำแลนมาแล้วปุ๊บ แล้ว เมื่อเฮาต้องการน้ำเฮาต้องการน้ำเขาในถังมันก็ต่อ มันก็ครบวงจรวาล์วมันก็เปิด
ว่าเฮากับว่าวันนี้ก็เปิดนำกัน
แล้ว
วาล์วนี่ก็เปิดน้ำกัน
กับมอเตอร์
วาวตัวนี้ลิงก์ใส่กับตัวใดบ่นี่ครับ
น้ำบาดาล
แต่นี่นี่
terminal ตัวพี่ในตู้พี่
ไอตัวว่าวเนี่ยอันนี้โมเมนว่าวอันนี้ control ก่อน
อ๋อครับ
ต่อไปเป็นว่าวตัว2 นิ้วว่าวตัว2 นิ้วเนี่ยมัน ตัวเนี้ยมันจะมีแม็กอยู่ แม็กตัวเนี้ย แม็กตัวเนี้ย มันเป็นไฟ200อยู่ มันเป็นไฟ200ของเดิม เดิม นี่เป็นไฟ220อยู่220โวลต์อยู่ปัจจุบันเห็นบ่ มันพอมันออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นไฟ220กัน ทีนี้ของไม้เขาก็ เอามันออกเอานี้ออกพันไว้แล้วก็ไปต่อเขา24โวลต์24โวลต์ AC พอมันออกมาปุ๊บมันก็กลายเป็น24โวลต์ AC เขาก็มาจ่ายนี่ ถูกป่ะ
จะเอาตัวนี้ไปต่อกับสัญญาณ
เอาตัวเนี้ย เอาตัวนี้ไปต่อเป็นสีเหลือง
ไปต่อเป็นสัญญาณ สัญญาณ
สีแดงกับเขาปกติมันไฟจ่าย
นี่ตอนกับปกติ
สีเหลืองปกติมัน ต้องไปเปลี่ยนไฟจาก200ให้เป็น24โวลต์
ถ้าเป็นสายนี่มันก็สิเป็นสายตัวเหลืองๆนี่แม่นบ่ครับ สายตัวเหลืองคือตัว L2 ตัวนี้
ไหน
มันสิมี008กับ L2 สองตัว
นี่ก็จบนิวตันกับปอยนิวตันเขาบริใส่ พอออกมานี่เขาบอกนิวตันไปเขาเอานิวตัน24โวลต์
ฟันออกกับต่อสาย
พัดออกต่อสายขั้นทุกทีเลย
เก็บไว้
ขั้นจะถอดของเขาออกหรือถอดของเขาออกขั้นมี2เซนเนี่ยต้องถอดออกแล้วก็จอต่อ
เอาผมมาฝากนี่ได้บ่ว่างๆหน้าคนแต่กว้างตัวเทิงได้บ่
บดี
ให้มันจูกันคือบดี
บดี
พันดีกว่า
ขั้นดีกว่าเพราะว่าบางเทื่อ มือหนามีคนมาโตมาหรือผู้ใดมาเขาเห็นบอกว่าเอาอันนี้ต่อไว้เหียง
L2
ข้างหน้าว่างเสียบเลย
เขามีไฟเขาเขามีแต่ไฟเขาเขามีไฟออก
อืม
เขาจะว่าบอกฮานี่มันคือ มาจออย่างคือบอกเอาสายมันคือหายไปเขาก็สิงง เขาก็ยัดเข้าไปไว้ในร่างไม่เขางง บางเทื่อเขามาปุ๊บโอ้คอนแทคว่างหนาคอนแทคว่างเว้ยกูจะได้ใช้ได้
ตัดปัญหาสับขาหลอก
เนี่ยเขาก็มีว่างเขาแห่งดี อันนั้นเป็น ONC ยังเป็นบ่เป็น O NC NO ใส่ไปแล้วเหลือ NC ยังไม่ได้ใส่ NO คือมันเปิดอยู่ ถ้าไม่ติดไปถึงงานมันก็ต่อให้เป็นสวิตช์ตัวนึง เป็น NC มันก็คือต่อให้พอไม่ติดงานมันก็อ้าออก ก็ หาวิธีเอาไปใส่เอา
แต่ว่าฝากไปบ่คือ
ก็คือยังหลอดไฟนั่นแหละ ก็หลอดไฟสีแดงก็มาเอาตรงนี้ เพราะสีแดงไฟไม่ติดไปใช้งานมันก็มีไฟจ่ายหลอด ท่านไม่ติดใช้งานตุ้มมันก็จ่ายสีแดงมันก็ตัดออก
ไปเอา
มีอย่างว่านี่
UNC ไปดิ
เอียงแล้ว
พวกเขาสิบ่
พวกเอียง
ฮะ
พวกเอียงมันจะพวกเอียงหัน
นี่
ตรงแสงสว่างมันก็ตัดจอทิ้ง มันวัดยาวๆคือ